สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก ใครๆ ก็อยากที่จะมีความรักที่อยู่กับเราตลอดไป ไม่อยากคบๆเลิกๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากโดนผู้ชายเท วันนี้นะครับ Nakashima Channel มีนิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากเทมาฝากเพื่อนกัน แล้วถ้าไม่อยากโดนเทรีบฟังซะนะครับ เพราะมีนิสัยบางอย่างที่ยังทำอยู่บอกได้เลยว่าโดนเทแน่ๆ แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน ห้านิสัยผู้หญิงที่ผู้ชายอยากเทนะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง ฟังแต่เพื่อน พอความรักมีปัญหาแชทกลุ่ม หรือแอปพลิเคชันใดๆก็ตามแต่ที่สามารถแชทได้ เพื่อนจะทักกันมารัวๆ เพื่อนคนนั้นให้ความคิดเห็นว่าเป็นแบบนี้ คนนี้คิดเป็นแบบนั้น คือเชื่อเพื่อนก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่คุณต้องเชื่อความรู้สึกของตัวเองด้วย เพราะเพื่อนไม่ได้มาคบกับแฟนของคุณ เพื่อนคุณเขาเห็นแค่ภายนอกเท่านั้น ไม่ได้เข้ามาสัมผัสภายในอย่างคุณกับแฟน ความคิดเห็นของเพื่อนเอามาเป็นข้อคิดหรือสิ่งเตือนใจได้ แต่ไม่ใช่เอามาตัดสินความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนนะครับ เลิกกันเพราะเพื่อนยุให้เลิก บางทีก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดที่จะต้องเลิกกันจริงหรือเปล่านะครับ สอง ตัวติดหนึบ ใครๆก็ต้องการความอิสระ มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวบ้าง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนอกลู่นอกทางเสมอไป โดยเฉพาะผู้ชายนะครับ เขาก็มีโมเมนต์แบบประมาณว่าผู้ชายเขาคุยกัน คุณจะไปตัวติดหนึบกับเขาตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่เรื่อง ยิ่งถ้าเป็นแบบนี้ มันอาจจะทำให้คุณผู้ชายเขารู้สึกอึดอัดเอาได้นะครับ สาม มั่นใจเกิน อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผู้ชายชอบก็คือผู้หญิงเก่ง ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ในที่นี้ควรพยายาม balance ระหว่างความมั่นใจกับความไม่มั่นสักหน่อย เพราะถ้ามันเกินไป มันอาจจะดูไร้เสน่ห์ได้ ผู้ชายเป็นเพศที่ต้องการความเป็นผู้นำ เพราะหากเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้นำ เขาจะรู้สึกไร้ค่า แล้วก็ไปหาผู้หญิงคนใหม่ ที่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจ ที่เขาสามารถดูแล แล้วก็ปกป้องผู้หญิงคนนั้นได้นะครับ สี่ พูดจาหยาบคาย นิสัยของผู้หญิงโดยพื้นฐานแล้ว เขาชอบนิสัยแบบน่ารัก อ่อนหวาน แต่ไม่ต้องถึงขนาดเหมือนดั่งผ้าพับไว้ แต่ให้พอดี ไม่ใช่หยาบโลน พูดจาหยาบคาย ขนสรรพสัตว์มาสารพัด สนุกเกินจนลืมตัว แบบนี้ถ้าไปเจอครอบครัวของเขา แล้วหลุดคำพูดแบบนี้ออกมา ผู้ใหญ่คงไม่ปลื้ม แล้วก็ไม่ได้อยากได้คุณ เข้ามาเป็นสะใภ้อย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญ ผู้ชายเขาเองก็อาจจะไม่ได้อยากได้มาเป็นแม่ของลูกด้วยอีกต่างหากละครับ ห้า เอาแต่ใจ ความเอาแต่ใจของผู้หญิงทำน้อยๆดูมีเสน่ห์ทำมากๆมันอาจจะดูน่ารำคาญจนเกินไปคงไม่มีใครสามารถตามใจผู้หญิงที่เอาแต่ใจได้ทุกเรื่องนะครับคุณไม่ใช่แกนกลางของจักรวาลอย่าลืมว่าเรามีแฟนเพราะต้องการคู่คิดไม่ใช่คนรับใช้ที่จะคอยตามใจคุณไปซักทุกอย่างเพราะฉะนั้นทำอะไรให้พอดีนะครับอย่ามากจนผู้ชายเอื่อมเดี๋ยวจะหาว่า Nakashima Mark Channel ไม่เตือนนะครับ เห็นไหมครับสำหรับห้านิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากเทที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันตรงนี้แล้วท่านเพื่อรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ